ถ้าเรารู้จักเรื่องว่า ความคิดทำให้เราหลงได้อย่างนี้ก็ต้องว่าคิดอย่างไรจะไม่ให้หลง มีทางแก้มัน หาวิธีคิดอย่างไรจะไม่ให้ใจเราหลงเพราะสิ่งเหล่านี้ คือคิดตามหลักความเป็นจริงของมัน ตัวอย่างรูปอย่างเดียวเนี่ย ตามธรรมชาติของมันแล้วนะมันจะไม่มีความสวยงาม เป็นธรรมชาติอย่างนั้น มีแต่สิ่งสกปรกโสโครกด้วยกันทั้งนั้น เราแบ่งกันได้ไหม แบ่งกันได้มาเอารูปอย่างเดียวนะถ้าไม่มีวิญญาณครองร่างอยู่ หรือคนตายไปเนี่ย คนตายไปแล้วเนี่ย มันอยู่ธรรมดาธรรมดาคือว่ารูปนี้จะไม่มีอยู่นานมันจะเน่ามันจะเปื่อยสกปรกโสโครกขึ้นมานี่ธรรมชาติรูปอย่างเดียวจะอยู่ไม่เกิน6-7 วันจะเน่าจะเปื่อยจะเหม็น นี่รูปอย่างเดียวต้องคิดในแง่นี้นี่แค่คิดในแง่ธรรมะ คือรูปเราอย่างเดียวเนี่ย ถึงแต่ว่าวิญญาณยังครองร่างอยู่ก็ตาม แต่ถ้าว่าเราจะเอาธรรมชาติดูแต่ว่าของจริงเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่อาบน้ำสักเดือนสองเดือนขึ้นมาอะไรเกิดกับเราได้ ความเหม็นโฉ่ต่างๆจะเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงบ้าง นี่คือเอาดูของจริงดูธรรมชาติของจริง ไม่ใช่ว่าเราจะไม่อาบนะอาบแต่เราทดลองดูเฉยๆว่า สัก2 เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเอาสิไม่ต้องอาบน้ำละ ไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันอะไรทั้งสิ้นน่ะ เอาธรรมชาติจะดู ธรรมชาติชัดออกมาที่เป็นอะไร นี่คือของจริง นี่คนเรามันทำมาได้อย่างนั้นเพราะอยู่สังคมโลกเข้าไปต้องมีการอาบน้ำดูทำความสะอาดตัวเองอยู่เสมอๆพอจะดูได้ อาบน้ำทุกวันพ่อชำระเหงื่อใครสิ่งสกปรกโสโครกในสังขารร่างกายออกไป ให้ดูดีหน่อยเท่านั้นเอง แค่อาบน้ำยังไม่พอนะก็ยังหาสิ่งภายนอกต่างๆมาสโลมโปะเข้าไป ให้มีสีมีวันขึ้นมาแล้วก็มีของหอมโปะเข้าไปอีกที ขนาดนั้นก็ยังเหม็นออกมาอยู่ อยู่ไม่ได้ด้านเลยเหม็นออกมาอยู่ยังมีออกเปลือกไม้อย่างนี้คือว่าเหม็น นี่ของจริงของคนเป็นอย่างนั้น แต่ส่วนมากเรามันปิดบังตัวเอง คือปัญญาไม่มองเห็นส่วนนี้ หาแต่วิธีส่งเสริมตัวเองให้มันมีความรักความใคร่อะไรก็ส่งเสริมกันไปตามหน้าที่ นั้นใจเราจะมามีกิเลสครองร่างของใจอยู่ทุกวันนี้มันจะยากที่จะรู้จริงเห็นจริงกับธรรมะได้ ทีนี้ครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนอยู่เสมอว่ากายกับใจเป็นเรื่องใหญ่ในการปฏิบัติ เรื่องใจหลงก็หลงใจหลงกายนี้แหละหลงรูปอันนี้แหละ หลงรูปอันนี้ เรื่องใจที่ไม่รู้ก็ไม่รู้รูปอันนี้แหละคือไม่รู้ตามความจริงของรูปตัวเอง และคนอื่น นี่เรียกว่าเอาใช้ปัญญาเนี่ยแหละมาพิจารณาให้เห็นรูปของจริงของตัวเองและคนอื่นด้วย พอจะเห็นรูปความจริงจากคนอื่นได้ก็ต้องรู้ตัวเองก่อน ถ้าตัวเองยังมีความสวยงามอยู่เนี่ยผู้อื่นก็ต้องงามไปด้วยทั้งหมดเลย งามไปด้วยเพราะตัวสวย ถ้าเราสวยผู้อื่นก็ต้องสวยไปด้วย ถ้าเราไม่สวยนะ ดูตัวเองทุกหมดทั้งหมดไม่มีความสวยงามสักส่วนหนึ่งของร่างกายเราเนี่ย ดูผู้อื่นสิจะสวยไม่สวย นี่แหละการมาดูตัวเองให้เป็นไปลักษณะตามความจริงของมันแต่ละอย่างละอย่าง ว่าเราไม่สวยอย่างนี้อย่างนี้ นั่นใจมันจะปล่อยวางภายนอกได้ บางสิ่งบางครั้งบางเวลา เราไม่สามารถจะดูตัวเองได้ดูภายนอกก่อน ดูแต่สิ่งภายนอกก่อน เมื่อดูสิ่งภายนอกไม่สวยอย่างนี้แล้วเราชอบไหมเราไม่ชอบ ก็ดูตัวเองบ้างที่นี่เราเหมือนเขาไหมเหมือนเขา ลักษณะอย่างนี้คือว่าดูภายนอกบ้างภายในบ้าง คือบางกรณีดูภายในก่อนภายนอก บางกรณีดูภายนอกก่อนภายใน